ค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะวันนี้พาทุกท่านมาพบกับสวนมะนาวนะคะเป็นมะนาวแป้นพันธุ์พิจิตรหนึ่งนะคะที่ปลูกแล้วประสบความสำเร็จนะคะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรท่านนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ค่ะยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์ rakbankerd ดอท คอม นะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาพบกับคุณพี่จ่อยวิทยาประภากรนะคะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็คุณพี่จ่อยจะมาแนะนำนะคะถึงวิธีการนะคะหลังจากที่เราชำกิ่งต้นมะนาวนะคะประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะคะหลังจากนั้นขั้นตอนที่จะทำต้นพันธุ์ที่ดีมีขั้นตอนอย่างไรมาติดตามกันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
อันนี้ ใช่ค่ะอ่า
นี่เอากิ่งออก
ค่ะเอาใบออก
เอาใบออกก่อน
นะคะเอาใบออกเพื่อ
เพื่อที่ว่าจะให้แตกแตกใบออก
แตกใบอ่อนอีก
ใช่
นะคะอันนี้ก็ใช้
แล้วพอว่าเสร็จแล้วก็จะเอาลงดิน
ค่ะ
ลงดินนี่มีส่วนผสม
อันนี้ดิน
ดิน
ค่ะ
ที่พดแล้วก็ดิน
ขุยมะพร้าวนะคะ
นั่นแหละแล้วก็ใส่น้ำหมัก
ค่ะ น้ำหมัก
ผสมสมสมชีวภาพลง
ชีวภาพนะคะแล้วก็และอะไรอีกนะคะ
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวรบกวนพี่จ่อยแป๊บนึงเอ่อดินใช้ประมาณกี่ส่วนได้คะ
ดินห้าส่วน
ค่ะขุยมะพร้าว
ห้าส่วน
ขุยมะพร้าวห้าส่วนแล้วก็น้ำหมัก
น้ำหมักประมาณห้าส่วนกัน
แล้วก็ปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ปุ๋ยหมักกี่ส่วนได้คะ
ห้าห้าส่วนเหมือนกัน
ห้าส่วนก็คือห้าส่วนหมดเลยเราก็จะดินได้ดินแบบนี้นะคะเพื่ออนำมาปลูกต้นมะนาวนะคะทำพันธุ์ต้นมะนาวอันนี้พี่จ๋อยบอกว่าใส่ดินครึ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะ
ก็เอาต้นไม้ลง
ค่ะต้นไม้ใส่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใส่ใส่ตรงนี้ลงไปแล้วก็ดินใส่
ค่ะนี่นะกิ่ง
นี่คืออย่างนี้
กิ่งพันธุ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือต้องตัดก่อนแล้วก็มาใส่ในลักษณะนี้
ได้ใส่อันนี้ตัด
ค่ะ
เอามีดตัดก่อน
ค่ะ
เอามีดตัดนี่ออกก่อน
ค่ะอันนี้
ตัดแล้วรากมันจะงอกมาออกมา
สังเกตรากนะคะ
สังเกต
นี่ค่ะขั้นตอนนะคะไม่ยากเลยนะคะหลังจากการชำกิ่งแล้ว ยี่สิบ วันนะคะเราก็สามารถได้กิ่งพันธุ์ที่ดีเพื่อมาขยายพันธุ์ต่อไปนะคะของมะนาวแป้นพันธุ์พิจิตรหนึ่งนะคะให้ผลเยอะด้วยนะคะพี่จอยบอกนะคะสร้างรายได้นะคะให้กับพี่จอยมากมายเลยค่ะนี่
อืมแล้วนั่นรากอะ รากก็แล้วจะมีราก
ค่ะ มีรากอย่างนี้นะคะอันนี้รากนะคะเขียวๆอย่างนี้นะคะแล้วเราก็
ค่ะรากแล้วก็เอาใส่ในนี่ในในถุง
ขั้นตอนต่อไป ค่ะ
ถุงแล้วก็กลายเป็นอย่างนี้
อ่ากลายเป็นอย่างนี้สมบูรณ์แบบนะคะสามารถที่จะเป็นต้นพันธุ์ที่ดีไว้ปลูกต่อไปแล้วก็ขายได้ด้วยนะคะค่ะวันนี้
ค่ะ ต้นร้อยห้าสิบ
ต้นละห้าสิบบาทด้วยนะคะ
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยร้อยห้าสิบอ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือมะนาวแป้นพันธุ์พิจิตรนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ อ่า เราตั้งไว้ก่อนนะคะ ก็ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ ต้องขอบคุณพี่จ่อยวิทยาประภากรมากเลยนะคะที่ให้
ค่ะ
อ่า คำแนะนำนะคะ ขั้นตอนการทำกิ่งพันธุ์ของต้นมะนาวที่ดีนะคะ ว่าควรมีลักษณะขั้นตอนอย่างไร แล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ สามารถพบกับความรู้เหล่านี้ได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ rakbankerd ดอท คอม วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ